นำมาเพื่อการสกัดกั้นพวกโดรนได้ แต่จะนำไปปะฉะดาบกับเครื่องบินขับไล่ด้วยกันเองเนี่ย ก็ต้องดูนะฮะว่าเครื่องบินต่างประเทศนั้นมันรุ่นไหน แต่ถ้าหากว่าจะนำเอา เค แปด เครื่องบินฝึกของจีนนะ นำมาปะฉะดาบกับ เอฟ สิบหก ของไทยเนี่ยมันก็มวยคนละรุ่นกันท่านผู้ชม เหมือนกับ เด็กประถมมาตีกับเด็กอนุบาลเนี่ยมันก็ไม่ถูกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ความใฝ่ฝันของกัมพูชาเนี่ยเขาก็ใฝ่ฝันมาโดยตลอดนะครับ อยากจะมีเครื่องบินขับไล่ โดยเฉพาะ เจ สิบ นะครับ คนกัมพูชาเนี่ยเขาก็คลั่งมาก เจ สิบ ต้องเป็นของกัมพูชาอย่างแน่นอน ตรงนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็ในฝั่งของกัมพูชานะครับนำมาเสนอกันต่อ ท่านผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ในฝั่งไทยเนี่ยโดยเฉพาะกองบินหนึ่งแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนะครับ มันได้มีการเปิดบริการการซ้อมรบทางอากาศครั้งใหญ่ โดยใช้รหัสการฝึกผสมว่า โคฟไทเกอร์ สองศูนย์สองห้า การฝึกบริการซ้อมรบครั้งนั้นก็จะมี สาม ประเทศหลักเลยฮะ ก็จะมีการเข้ามาซ้อมรบเป็นประจำ หนึ่งในนั้นก็จะมีกองทัพอากาศไทย กองทัพอากาศสิงคโปร์ และกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นการซ้อมรบที่ดูแล้วว่าใหญ่ที่สุดเลยฮะ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในแต่ละประเทศนั้นก็จะมีการส่งเรื่องของเครื่องบินรบเข้ามา หรืออาจจะเป็นพวกอากาศยาน ปีกหมุนเข้ามาซ้อมรบ แต่ว่าในปีนี้นะฮะก็จะมีการจัดตั้งหน่วย ป้องกันภัยทางอากาศนะครับเข้ามาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นปฏิบัติการการซ้อมรบเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสโลกครับ เช่นปฏิบัติการการต่อต้านพวกโดรนทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าโดรนในช่วงเวลานี้ครับมันได้กลายเป็นภัยคุกคาม สำหรับสงครามในสมัยใหม่ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปฏิบัติการการซ้อมรบเนี่ย มันก็ต้องอิงกับ หลักการในช่วงเวลาปัจจุบัน ฝ่ายไทย ก็จะนำเอาเครื่องบินในรูปแบบต่างๆที่มีนะฮะ มาเปิดบริการซ้อมรบเช่น เอฟ สิบหก เครื่องบินแบบ Gripen ซี ดี หรือจะเป็นเครื่องบินแบบ ที ห้าสิบ ที เอส หรือจะเป็น เอฟ ห้า ครับล้วนแล้วแต่ถือว่าเป็นเครื่องบินรบครับ ไทยเนี่ยก็นำมาฝึกซ้อม ส่วนทางด้านสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาก็ จะนำเอาเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี ดี ก็ถือว่าทันสมัยกว่าในฝั่งไทยนะครับ เพราะว่า เอฟ สิบหก ของสิงคโปร์เนี่ยถ้าเราจะดูกันให้ดีฮะมันมีการติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกด้วยที่ขนานกับลำตัว ซี เอฟ ที ฮะ Conformal Fuel Tank เนี่ย ก็เลยทำให้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของสิงคโปร์เนี่ยมีหน้าตาที่ดุดันนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็น เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ หรือเปล่า นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีการนำเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า เอส จี ในเวอร์ชั่นของสิงคโปร์นะครับมาปฏิบัติการซ้อมรบด้วยครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นในฝั่งของสหรัฐนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดปฏิบัติการการ ซ้อมรบครั้งนี้ก็จะมีเรื่องของเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศมาเข้าร่วมด้วยครับก็เรียกว่ามันเป็นสเกลการซ้อมรบที่เป็นสเกลที่ใหญ่มากนะท่านผู้ชม อาจจะทำให้เพื่อนบ้านนะครับที่ชอบเคมในฝั่งไทยเนี่ย ก็มีความใฝ่ฝันนะ อยากจะมีเปิดบริการซ้อมรบทางอากาศนะครับกับพันธมิตรบ้างยกตัวอย่างว่ากัมพูชากับจีนฮะ หากว่ากัมพูชาเนี่ยเขามีเครื่องบินขับไล่ขึ้นมาจริงๆเนี่ย เขาก็คงจะต้องมาเปิดบริการซ้อมรบ คู่ขนานกับที่ฝั่งไทยแต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยยอมรับว่ามันเป็นการซ้อมรบแบบอินเตอร์ก็คือนานาชาตินะครับผสมผสานกันแต่ว่าในฝั่งของกัมพูชาเนี่ย หากจะมีการซ้อมรบได้เนี่ยก็เรียกว่าน่าจะเป็นตัวปฐมบทนะฮะเพราะว่ากัมพูชานั้นยังไม่ได้มีเครื่องบินขับไล่เป็นของตนเองนะครับ เพราะว่าความใฝ่ฝันของกัมพูชานั้นอยากจะได้เครื่องบินแบบ เจ สิบ ฮะท่านผู้ชมซึ่ง เจ สิบ เนี่ยก็มีราคาที่ถูกกว่า เอฟ สิบหก ฮะ ถึงขนาดที่นักวิเคราะห์บางท่านบอกว่า เจ สิบ ซี ของจีนเนี่ยน่าจะมีสมรรถนะที่เหนือกว่า เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ ของสหรัฐ มันก็กลายเป็นความใฝ่ฝันของกัมพูชาแต่ว่าความใฝ่ฝันดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ครับหากว่ากัมพูชานั้นมีการพัฒนาประเทศที่ดี จนทำให้เม็ดเงินงบประมาณ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยมันล้นเหลือและ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเขาก็คงต้องมีการเข้าไปจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ครับดังที่เขา อยากจะได้กันสักทีนะฮะแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้มันก็มีภาพปรากฏให้เห็นนะครับว่า นักบินของกัมพูชานะครับก็มีการเข้าไปฝึกบินกับเครื่องบิน เค แปด ในฝั่งจีน หลายฝ่ายก็คาดว่าเอ๊ะตกลงแล้วกัมพูชาเนี่ยจะซื้อเครื่องบิน เอฟ ที ซี สองพัน หรือไม่ ก็ไม่ได้ซื้อฮะคนที่ซื้อก็คือพม่าแต่ว่า เค แปด เนี่ยอาจจะกลายเป็นเครื่องบินฝึกขั้นต้นให้แก่กัมพูชาก็ได้เพราะฉะนั้นหากว่ากัมพูชาอยากจะมีเครื่องบินขับไล่ พวกเขาก็ต้องไปซื้อเครื่องบินฝึกที่มาจากจีนก่อนครับเป็นเครื่องบินฝึกด้วยเป็นเครื่องบินโจมตีขั้นต้นด้วย ก็เหมือนกับที่สปป.ลาวเนี่ยเขาก็มีครับสปป.ลาวเนี่ยเขาก็มีการไปจัดซื้อเครื่องบินยักษ์หนึ่งสามศูนย์ครับมาจากรัสเซีย แล้วยักษ์หนึ่งสามศูนย์เนี่ยก็เป็นเครื่องบินฝึกด้วยเป็นเครื่องบินโจมตีด้วยครับแต่ ไม่ได้นำไปใช้ในภารกิจการสกัดกั้นหรือว่าการขับไล่นะครับเพราะว่าสมรรถนะของมันเนี่ย ยังไปไม่ถึงนะฮะ นำมาเพื่อการสกัดกั้นพวกโดรนได้แต่จะนำไปปะฉะดาบกับเครื่องบินขับไล่ด้วยกันเองเนี่ย ก็ต้องดูนะฮะว่าเครื่องบินต่างประเทศนั้นมันรุ่นไหน แต่ถ้าหากว่าจะนำเอา เค แปด เครื่องบินฝึกของจีนนะ นำมาปะฉะดะกับ เอฟ สิบหก ของไทยเนี่ยมันก็มวยคนละรุ่นกันท่านผู้ชม เหมือนกับ เด็กประถมมาตีกับเด็กอนุบาลเนี่ยมันก็ไม่ถูกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ความใฝ่ฝันของกัมพูชาเนี่ยเขาก็ใฝ่ฝันมาโดยตลอดนะครับ อยากจะมีเครื่องบินขับไล่ โดยเฉพาะ <laughs> เจ สิบ นะครับ คนกัมพูชาเนี่ยเขาก็คลั่งมาก เจ สิบ ต้องเป็นของกัมพูชาอย่างแน่นอน ตรงนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะท่านผู้ชม